เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
เราจะเปิดสายไปสิครับ เราจะเปิดสายไปที่อาจารย์ดรศราวุฒิอารี เพื่อจะมองตะวันออกกลาง แต่ปัญหาตะวันออกกลางไม่ใช่ปัญหาของตะวันออกกลางเท่านั้นอีกแล้ว เขามีหลายบทบาทในการที่จะแก้ปัญหาในกาซาด้วยกันเอง และมีบทบาทสูงมากในการแก้ปัญหาโลก เฮียอย่างจีนก็เข้าไปเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างซาอุกับอิหร่านอย่างที่เราทราบ ในขณะเดียวกันอิสราเอลกับซาอุก็พยายามที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ต่างๆขึ้นมาด้วย อันนั้นก็อาจจะมีอเมริกาเป็นเจ้าภาพ ดังนั้นตะวันออกกลางมีส่วนในการแก้ปัญหาทั้งในภูมิภาคตัวเองและแก้ปัญหาระดับโลก เราจะเดินหน้าคุยกับอาจารย์ศราวุธเพื่อฉายภาพ และสุดท้ายเรื่องทั้งหมดมันจะกลับมาที่เมืองไทยครับ ตอนนี้มันก็มีผลกระทบแล้ว และทุกคนต้องตั้งหลัก เราเปิดสายไปที่อาจารย์ศราวุธอารีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณว่าท่านผู้ฟังผู้ชมครับ
อาจารย์ครับ เราเริ่มต้นจากกาซาก่อน และเดี๋ยวเราค่อยมาดูบทบาทของตะวันออกกลางแต่ละชาติเพื่อจะแก้ปัญหาโลกไปพร้อมกัน อาจารย์ครับ กาซาเป็นยังไงบ้างครับ สวัสดีครับ
เอ่ออย่างที่เราทราบนะครับว่ามันในช่วงสัปดาห์นี้มันมีข่าวใหญ่นะครับนั่นก็คือเรื่องของเอ่อการประชุมซัมมิตของกลุ่มประเทศอาหรับก็คือสันนิบาตอาหรับ
อือฮึ
พยายามที่จะเสนอแผนการฟื้นฟูดินแดนฉนวนกาซา
ครับ
นะเพื่อที่จะให้สหรัฐอเมริกานะครับได้ร่วมพิจารณานะครับพูดง่ายๆก็คือว่าแผนของอาหรับนี้เนี่ยนะฮะจะทดแทนแผนของทรัมป์ที่ได้เสนอไปเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาทรัมป์เนี่ยพยายามที่จะบอกว่าเอาคนกาซาเนี่ยออกไปออกไปอยู่ที่อียิปต์ออกไปอยู่ที่จอร์แดน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการสร้างกาซาใหม่ให้เป็นริเวริเวริเวียร่าของตะวันออกกลาง
ริเวล่าตะวันออกกลาง ครับ
นะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องภัยคุกคามต่อเสถียรภาพและความมั่นคงของรัฐอาหรับทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศอียิปต์นะซึ่งเป็นประเทศที่มีดินแดนติดอยู่กับดินแดนฉนวนกาซา
ครับ อือฮึ
นะฮะและอียิปต์เนี่ยถ้าหากว่ามันมีการไหลทะลักของประชาชนคนปาเลสไตน์ออกมาเนี่ยนะฮะก็จะไปรวมตัวกันอยู่ในดินแดนซีนายหรือไซนายของประเทศอียิปต์
ครับ
นะฮะแล้วท้ายที่สุดเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ความไร้เสถียรภาพของประเทศอียิปต์นะถึงขั้นที่อาจจะทำให้รัฐบาลของอียิปต์ของอียิปต์ชุดนี้เนี่ยล้มลงได้นะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยอียิปต์จึงจึงเป็นหัวหอกสำคัญในการจัดประชุม อาหรับซัมมิต นะภายใต้ร่มของสันนิบาตอาหรับเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ เสนอแผนฟื้นฟูดินแดนฉนวนกาซา ให้กับชาติอาหรับทั้งหมดนะครับ
อืม
ปรากฏว่าชาติอาหรับทั้งหมดเนี่ยก็ยอมรับนะเพียงแต่ว่ามีข้อสังเกตนิดหนึ่งก็คือประเทศอียิปต์และก็ ยู เอ อี เนี่ยไม่ได้ส่งผู้นำของประเทศเข้ามาร่วม
ครับ
นะแน่นอนอาจจะส่ง ข้าราชการนะครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงเข้ามาร่วมนะแต่ว่า
อือฮึ
ไม่ได้ส่งผู้นำประเทศเข้ามาร่วมนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นฟุตโนตหนึ่งนะครับ
อือฮึ
อย่างไรก็ตามเนี่ยแผนอันนี้เนี่ยก็ได้รับการยอมรับจากจากโลกอาหรับ ส่วนใหญ่ในขณะเดียวกันเนี่ยฮามาสเองเนี่ยซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งที่เกิดขึ้นในดินแดนฉนวนกาซากับอิสราเอลเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ยอมรับ นะฮะยอมรับแม้กระทั่ง ยอมที่ตัวเองจะลงจากอำนาจ นะแต่ว่าจะให้ปลดอาวุธสลายการเป็นขบวนการกองทัพติดอาวุธเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ถ้าหากว่ารัฐปาเลสไตน์ยังไม่ยังไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นท่าทีของของฮามาสส่วนอิสราเอลแล้วก็สหรัฐอเมริกาก็ออกมาปฏิเสธ สหรัฐอเมริกาก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยไอ้แผนฟื้นฟูกาซาของอียิปต์ของชาติอาหรับเนี่ยมันยัง มันยังไม่ตรงตาม ความคาดหวังของสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นท่าทีของแต่ละฝ่ายนะอันนี้เป็นพัฒนาการล่าสุดที่ที่ผมคิดว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะแต่ว่าก่อนหน้านั้นถ้าใครติดตามข่าวเนี่ยก็จะเห็นการ
ฮะ
การ กลับมาปฏิบัติการอีกครั้งของอิสราเอลในดินแดนฉนวนกาซา
อืม
นะคือคือกระบวนการข้อตกลงหยุดยิงเนี่ย มันผ่านพ้นเฟสที่หนึ่งหรือช่วงที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะฮะจริงๆแล้วเราก็เคยคุยกันนะว่าข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยมันจะมีอยู่สามเฟสด้วยกัน
ฮะ
นะครับเฟสแรกเนี่ยก็จะเน้นไปที่เรื่องของการแลกเปลี่ยนตัวประกัน แล้วก็ในในระหว่างเฟสแรกเนี่ยก็จะมีการพูดคุยต่อรองกันในการตกลงเพื่อที่จะนำไปสู่เฟสที่สอง
ครับ
นะครับแต่ว่าปัญหาก็คือว่า อิสราเอลไม่ยอมที่จะมานั่งคุยกับฮามาสนะฮะเพื่อที่จะนำไปสู่เฟสที่สอง
อือฮึ
นะพอเวลามันล่วงเลยไป นะครับอิสราเอลก็เสนอบอกว่าให้ต่ออายุเฟสที่หนึ่งออกไปก่อน
ครับ
นะครับแต่ว่าในการต่ออายุนี้เนี่ยนะฮะเงื่อนไขก็คือ ก็มีการก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนตัวประกันตามปกติ นะจนจนกระทั่งตัวประกันหมด
ครับ
นะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยฮามาสไม่ยอม นะฮะเพราะว่าถ้าหากว่าตัวประกันหมดแล้วเนี่ยนะฮะอิสราเอลก็สามารถที่จะเข้ามาถล่มโจมตีโดยที่ไม่มี ฮามาสไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเลย
อืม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 ครับครับ
นะครับ เพราะฉะนั้น พอเฟสที่เฟสแรกจบและฮามาสไม่ยอม นะปรากฏว่าอิสราเอลก็เข้ามา ปิด ด่านชายแดนไม่ให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเนี่ย เข้าไปในดินแดนฉนวนกาซา
ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้เป็นช่วงถือศีลอดของชาวมุสลิมด้วยนะก็ทำให้ เกิดความยากลำบากนะครับในขณะเดียวกันก็มีข่าวว่าอิสราเอลเริ่มโจมตีเข้าไปในดินแดนฉนวนกาซาระลอกใหม่อีกครั้งเมื่อวานนี้
อา
นะครับแล้วมันทำให้
ครับ
ข้อตกลง หยุดยิงที่ดำเนินมาเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วเนี่ยนะฮะ ก็มีอยู่ในภาวะที่เปราะบางนะฮะหรืออาจจะนำไปสู่ความล้มเหลวของการเจรจาหยุดยิงหรือข้อตกลงหยุดยิงในไม่ช้าไม่นานนี้ก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็คือสถานการณ์โดยรวมของกาซานะครับ
ครับทีท่าของอเมริกันตอนนี้เป็นไงบ้างครับคือคือว่าเห็นรายงานข่าวล่าสุดคือเหมือนกับว่าเอ๊ะเขาพยายามจะคุยกับฮามาสในแง่ของตัวประกันอเมริกาด้วยทีนี้ตัวประกันเนี่ยมันก็มีหลายหลายส่วนอย่างที่เราทราบทีนี้ตอนนี้เนี่ยถ้าจะปล่อยหมดก็เดี๋ยวกลายเป็นว่าฮามาสจะไม่มีหลักประกันขณะเดียวกันพอจะไม่ปล่อยก็ถูกกดดันให้ปล่อยอิสราเอลก็บอกว่าเอาไม่ปล่อยฉันจะบุกอีกแล้วก็ทำท่าจะบุกอีกแล้วอย่างอย่างที่ว่าทีนี้แล้วแล้วทีท่ามันจะเป็นยังไงต่อฮะอาจารย์ฮะ
คือเอ่อเรื่องแปลกอย่างหนึ่งที่เราเอ่อที่เราเห็น ข่าวก็คือการการเจรจาโดยตรงระหว่างสหรัฐอเมริกากับฮามาส
ครับ
นะอันนี้เป็นเป็นเรื่องเรื่องใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นนะเพราะว่าเพราะว่าในสายตาของอเมริกาแล้วเนี่ยนะฮะรวมถึงสหภาพยุโรปหรืออีกหลายๆประเทศเนี่ยนะฮะที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มองว่าฮามาสเป็นกลุ่มก่อการร้าย
อืมฮะฮะ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเมื่อสถานะอย่างนี้ ของฮามาสเนี่ยนะฮะมันจึงทำให้ ชาติที่ขึ้นแบ็คลิสต์ว่าฮามาสเป็นกลุ่มก่อการร้ายไม่ยอมเจรจาโดยตรงกับกลุ่มนี้นะแต่ว่า
อืม
ล่าสุดเนี่ยสหรัฐอเมริกาคุยกับกลุ่มฮามาสนะซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มอง
อืม
ก็มองเรื่องนี้ไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่ทรัมป์เนี่ย บอกว่าจะเปลี่ยนกาซาให้เป็น ริเวร่าของตะวันออกกลางนะจะขนคน
ครับ อ๋อ
ปาเลสไตน์ออกจากกาซาเนี่ยนะฮะผมก็มองว่าอันเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งนะเป็นส่วนหนึ่งของการกดดันให้กลุ่มฝ่ายต่างๆให้ยอมเข้ามาเจรจา
ครับ
กับกับทรัมป์และหนึ่งในฝ่ายนั้นก็คือกลุ่มฮามาส นะแล้วจริงๆแล้วมันก็มันก็เกิดขึ้นนะคือ คือ ผมคิดว่าทรัมป์เนี่ยแปลกนะฮะแล้วก็มีนโยบายไม่เหมือนกับผู้นำของสหรัฐอเมริกาคนอื่นๆ
ครับ
ผู้นำของอื่นๆเนี่ยก็ก็จะไม่ค่อยสนใจเรื่องของการไปคุยกับฮามาสแต่ว่าทรัมป์ทรัมป์เข้ามาคุยนะฮะแล้วก็
ห้า อืม
ที่สำคัญก็คือว่าคุยเรื่องของตัวประกัน นะครับแล้วล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าฮามาสเนี่ยก็ออกมา
ครับ
คือคือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอิสราเอลได้นำตัวประกันที่ที่ออกมาจาก ภายใต้การควบคุมของฮามาสเนี่ย
ครับ
<coughs> ขอโทษครับไปคุยกับทาง
ครับ
ทางทรัมป์นะฮะจนกระทั่งทรัมป์เนี่ยโกรธมากเลยเพราะว่าได้ข้อมูล ความเลวร้ายของฮามาสอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
แต่ว่า ทางฮามาสเองเนี่ยเขาก็ออกมาบอกผ่านสื่อเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่า เนี่ยทรัมป์ก็น่าจะมาคุยกับนักโทษชาวปาเลสไตน์ด้วย ที่ถูกอิสราเอลจับกุมอยู่ในคุกเนี่ยนะฮะ แล้วก็มารับทราบรับรู้เกี่ยวกับ การปฏิบัติที่เลวร้ายของอิสราเอลต่อนักโทษเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
คือผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยมันมันเป็นสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปมากนะเป็นสถานการณ์ที่ ทุกฝ่ายต้องการที่จะคุยกับทรัมป์นะเพราะเชื่อว่าการคุยกับทรัมป์เนี่ยสามารถที่จะหว่านล้อมทรัมป์ได้
อืม ครับ
นะให้เปลี่ยนท่าทีหรือเปลี่ยนใจ
อืม
นะอย่างเช่นกรณีของฮามาสเนี่ยออกมา เอ่อบอกว่าชวนให้ทรัมป์เนี่ยมาคุยกับทางนักโทษปาเลสไตน์บ้างสิอะไรอย่างเนี้ยนะฮะ
เออครับ
เออมันเป็นเป็นเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจนะครับ
ฮะ ฮะฮะอาจารย์ถ้าเรา คือคือถ้าวัดฟังคือเราก็ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่เกิดเหตุ แล้วก็ย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ยาวนานที่อาจารย์ศราวุธก็กรุณาแนะนำแล้วก็ชี้ประเด็นอะไรไว้หลายอย่างมากเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเออบรรยากาศอย่างนี้มันไม่เกิดขึ้นจริงๆที่ที่อเมริกาจะคุยกับทางฮามาสแล้วถ้ามันได้คุยกันน่ะมันยังมีหวังไหมฮะคือว่า look at the bright side ว่ามันมีหวังที่เรื่องมันจะไม่ได้กลับไปเป็นเหมือนเดิมๆได้หมายความว่าอาจจะมีอะไรที่แตกต่างกันออกไปได้อาจจะต้องต่อรองกันอุตลุดหรือมีผลประโยชน์หรืออะไรก็ตามแต่สุดท้ายมันอาจจะเดินสู่แนวทางใหม่อาจารย์มองแนวทางใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นแนวทางยังไงฮะอาจารย์ฮะ
ผมคิดว่าคือคือขณะนี้เนี่ยทาง ทางโฆษกของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐอเมริกาก็ออกมายอมรับนะว่า ข้อเสนอของทรัมป์เกี่ยวกับกาซาเนี่ยนะ
อืม
มันเป็นข้อเสนอที่ จริงๆแล้วอยากจะให้เกิดไอเดียใหม่ๆในการที่จะแก้ปัญหาหรือการฟื้นฟูดินแดนฉนวนกาซา
ครับ
นะครับนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่า รัฐบาลของทรัมป์เนี่ยก็ยินดีที่จะรับฟัง ข้อเสนอใหม่ๆนะฮะจากทุกๆฝ่าย
ครับ
นะรวมถึง ข้อเสนอของของชาติอาหรับด้วยนะฮะทีนี้เนี่ยผมคิดว่าไอ้ข้อเสนอของชาติอาหรับเนี่ยน่าสนใจ นะครับเรายังไม่ได้คุยกันในในรายละเอียดนะครับ
ครับ
การฟื้นฟูกาซาเนี่ยตามแผนที่อียิปต์เสนอเนี่ยนะมันก็จะแบ่งออกเป็นสามเฟส นะเฟสแรกเนี่ยก็จะเป็นการเคลียร์พื้นที่ก่อน
ครับ
นะเอาพวกซากปรักหักพังหรืออาวุธอะไรต่างๆที่มันยังไม่ระเบิดอะไรอย่างเงี้ยก็เอาออกไปก่อนหกเดือนแรก
ห้าห้า ครับ
หลังจากนั้นก็จะมีการ การฟื้นฟูดินแดนฉนวนกาซาการทำ ตึกรามบ้านช่องโครงสร้างพื้นฐานใหม่เลยเริ่มจากทางใต้ก่อนที่
อือฮึ
คอนยูนิสนะฮะ
อื มครับ
แล้วก็ ไล่ไปนะครับ
ครับ
ไปทางภาคกลางของกาซาแล้วก็ไปทาง ภาคเหนือ
ครับ
นะฮะ ใช้เวลาประมาณ ห้าปีนะฮะแล้วใช้เงินประมาณห้าหมื่น
ห้าหมื่นล้านเหรียญ ยู เอส ใช่ไหมฮะอาจารย์ที่
ห้าหมื่นกว่าล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา
อ่าใช่ใช่ ตรงกับที่อาจารย์เคยบอกเลย
ก็จำนวนจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว
ครับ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 
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของการบริหารจัดการการปกครองในดินแดนฉนวนกาซาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะเปลี่ยน จะตั้งกรรมการ ที่เป็นเทคโนแครตขึ้นมา
อ่าครับครับ
นะครับแล้วก็เป็นกรรมการอิสระที่จะดูแลเรื่องของการบริหารจัดการการฟื้นฟูกาซา
เมืองอืม
เรื่องของการปกครอง
ครับ
นะครับในส่วนความมั่นคงก็มีก็จะมีการจัดตั้งตำรวจ ตำรวจอิสระเลยขึ้นมาใหม่นะเพื่อที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยในดินแดนฉนวนกาซา
ฮะ ครับ
นะครับแต่ว่าแต่ว่าที่สำคัญมากที่สุดเนี่ยนะฮะ ที่เป็นแผนของอียิปต์ก็คือเรื่องของการส่งกองกำลัง รักษาสันติภาพเข้ามาในดินแดนทั้งในดินแดนกาซาและก็ในดินแดนเวสต์แบงก์
อืม ครับ ครับ
นะเพราะว่าวันนี้สถานการณ์ในปาเลสไตน์เนี่ยคุณว่าครับมันไม่ได้จำกัดอยู่ในกาซาละ
ครับ
นะคือมันลุกลามไปในเวสต์แบงก์
อืมอืมอืมฮะฮะ
อิสราเอลเข้าไปยึด พื้นที่โอ้จำนวนเยอะแล้วก็ขับไล่คนปาเลสไตน์เป็น
ครับ
สี่หมื่น คนไป ตั้งสิ่งกีดขวางไปตั้งด่านเก้าร้อยกว่าแห่ง
ครับ
นะฮะเพื่อสร้างความยากลำบากให้กับปาเลสไตน์เพราะฉะนั้นแผนของอียิปต์เนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจก็คือวันนี้ต้องส่งกองกำลังรักษาสันติภาพ นะเป็น ยู เอ็น Peace
อื ม
Keeping Force
ครับ
นะซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นกองกำลังของชาติอาหรับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นกองกำลังของนานาชาติเข้ามาดูแลไม่ให้เกิดการปะทะเผชิญหน้ากันระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์
ฮะ
นะฮะแล้วในระหว่างนี้เนี่ยก็จะมีการกระบวนการของการเปลี่ยนผ่านการเมืองการปกครองมีการจัดการเลือกตั้งและนำไปสู่การจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์อย่างถาวร
อืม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 
ผมคิดว่าตรงนี้คือเรื่องที่อิสราเอลยอมไม่ได้
อืมอืม
นะฮะแล้วก็อิสราเอลก็ได้ก็ได้ ส่งผ่านความไม่พอใจนี้ไปให้กับสหรัฐอเมริกา
อืม
นะมันจึงทำให้ทั้งสหรัฐอเมริกาและและอิสราเอลเนี่ยไม่ยอมรับแผนของ ชาติอาหรับในเรื่องพวกนี้นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามอันนี้เนี่ยมันเป็นครั้งแรกเลยที่ชาติอาหรับมีความเห็นร่วมกัน
ชาติอาหรับอืม ครับ ห้า
มีความเป็นเอกภาพมาแล้วก็นำเสนอสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆในกรณีที่มันเกิดขึ้นในดินแดนฉนวนกาซาก่อนหน้านี้ชาติอาหรับไม่เคยมีความเป็นเอกภาพอย่างนี้มาก่อน
มาแล้วอืม อืม ครับ ห้า
นะแต่ว่าแต่ว่าเราก็คงจะต้องเข้าใจท่าทีของ ยู เอ อี และ
อืม
ซาอุดิอาระเบียนะครับว่า
ครับ
ผมคิดว่าสองชาตินี้เนี่ยเป็นสองชาติที่ยังไม่พอใจกับแผนของอียิปต์เพราะว่าแผนของอียิปต์เนี่ยยังไม่ได้ระบุว่าจะจัดการ
อือฮึ
ปราบฮามาสยังไง
ครับ
คือทั้งสองประเทศเนี่ยไม่ถูกกับฮามาสมาก
อืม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 
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยู เอ อี เนี่ยถึงกับยอมรับแผนริเวร่าของทรัมป์ด้วยซ้ำไป
โอ้ครับ
นะฮะโอ้อันนี้อันนี้ก็ก็สะท้อนให้เห็นว่าเอ้ยไอ้
ครับ
ทั้ง ยู เอ อี และซาอุดิอาระเบียยังเห็นแย้งกับ ซึ่งเป็นชาติใหญ่มากนะยังเห็นแย้งกับแผนของของประเทศอียิปต์อยู่
อียิปต์ ครับครับ ชาติอาหรับอื่นๆอืมครับครับครับอาจารย์ครับมันมีอีกบทบาทหนึ่งที่เกิดขึ้นในบริเวณตะวันออกกลางเอาล่ะตะวันออกกลางถึงแม้ว่ายังมีความเห็นไม่สอดคล้องกันแต่ไอ้ทีท่าที่ไปด้วยกันได้มากขึ้นกว่าที่ประวัติศาสตร์เคยมีก็ก็แปลกใหม่แล้วอเมริกาก็แปลกใหม่ถึงอิสราเอลจะยังไม่อ่อนข้อหรือว่ายังยอมรับไม่ได้ก็คงอยู่ระหว่างทางแต่แอบเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เล็กน้อยคืออย่างน้อยการเจรจามันจะหาข้อยุติแบบเจรจาได้เราหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นได้ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนอาจารย์ต่ออีกนิดหนึ่งคือเป็นคำถามสุดท้ายแล้วครับอาจารย์คือบทบาทของตะวันออกกลางเราเห็นที่ริยาดที่รัสเซียกับอเมริกามาคุยกันแน่นอนจริงๆเขาคุยกันเองได้แต่การที่ดึงเอาริยาดหรือซาอุเนี่ยเข้ามาเป็นคนกลางอาจารย์มันเป็นไปได้ไหมที่ต่อไปภูมิภาคนี้จะกลายเป็นสนามที่เป็นสนามเจรจามากกว่าเป็นสนามของความขัดแย้งคือว่าแอบคิดไปถึงว่าความสัมพันธ์ของเขากับจีนและความสัมพันธ์ของเขากับอเมริกาความเกรงใจซึ่งกันและกันและความสัมพันธ์ของเขากับรัสเซียเนี่ยเอ้ยเขาอาจจะเป็นจุดที่เป็นจุดลงตัวของโลกก็ได้ไหมฮะอาจารย์อาจารย์มองประเด็นอย่างนี้ยังไงฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับคือคือวันนี้เนี่ยผมคิดว่า พื้นที่ที่มีความสำคัญมากที่สุดในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยก็คือ ดินแดน ของกลุ่มประเทศสมาชิก จี ซี ซี หรือ Gulf Cooperation Council
อือฮึ
นะครับเพราะว่ากลุ่มประเทศเหล่าเหล่านี้เนี่ยเป็นกลุ่มประเทศที่ร่ำรวยน้ำมัน
ฮะ
นะแล้วตอนหลังเนี่ย ก็กลายเป็นประเทศที่มีอิทธิพลอย่างมากๆนะครับ
อืม อืม
เป็นกลุ่มประเทศที่โลกเนี่ยให้ความเกรงใจ
ครับ
ให้ความสนใจและเป็นพื้นที่ที่มีการแข่งขันในเชิงของภูมิรัฐศาสตร์เป็นศูนย์กลางอำนาจของภูมิภาคตะวันออกกลาง
สูงที่สุดอืม ครับ
ตะวันออกกลางเนี่ย จริงๆแล้วคำนี้เนี่ยกว้างขวาง
ฮะ
อาจจะแบ่งได้ออกเป็นสามส่วนใหญ่ๆ
ส่วน อืมครับ
นะครับส่วนแรกก็คือกลุ่มประเทศ จี ซี ซี นะครับกลุ่มที่สองเนี่ยก็คือ
ฮะฮะ
กลุ่มประเทศที่เรียกในภาษาฝรั่งเศสว่าเลเวนต์นะฮะก็ก็เป็นส่วนหนึ่งของตุรกี
ฮะ
ซีเรีย ปาเลสไตน์จอร์แดนเลบานอนอะไรแถบนั้นที่อยู่ใกล้ๆทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแต่ก่อนในอดีตเนี่ยนะฮะดินแดนส่วนตรงนี้คือศูนย์กลางอำนาจของภูมิภาคตะวันออกกลาง
อ่า ครับ
แล้วก็มีการแข่งขันในเชิงอำนาจกันสูงมากในในดินแดนส่วนตรงนี้
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่สองแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะฮะมันทำให้
ก็คืออาณาจักรออตโตมันไหมฮะอาจารย์ ฮะ ครับอาจารย์ตรงนั้นคือคือคืออาณาจักรออตโตมันไหมฮะอาจารย์ที่เคยเคยพูดเดิมหรือว่าทาบมันทาบกันไหมฮะอาจารย์ก็คือแถวตุรกีแถวอะไรที่อาจารย์บอกว่ามันคือมันคืออาณาจักรโบราณก่อนที่จะเกิดยุคสงครามโลกมันมันมันใช่บริเวณนั้นไหมฮะเลเวนต์เนี่ยฮะอาจารย์ฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
เลเวนต์เนี่ยจริงๆแล้วมันคือพื้นที่ที่มันเชื่อมต่อกับทางยุโรปนะแล้วมันก็มีปฏิสัมพันธ์กันในอดีตที่ผ่านมาในเรื่องของการค้าการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม
ห้า อืมอืม อ่า
ดินแดนตรงนั้นเนี่ยเป็นดินแดนที่ในอดีตที่ ก่อนที่จะเกิดโลกมุสลิมเนี่ยนะเกิดศาสนาอิสลามเนี่ย
ครับ อ่า
เป็นดินแดนดินแดนของพวกโรมันตะวันออก
อ่าครับครับ
อ่าฮะก่อนที่จะมาตกเป็นของออตโตมันทีหลังนะครับออตโตมันเกิดขึ้นทีหลังแล้วก็
ครับครับ อาครับอันนั้นก่อนไปอีกอืมครับครับครับโรมัน
ออตโตมันก็สามารถที่จะเข้าไป เข้าไป เข้าไป ยึดครองนะครับในดินแดนส่วนตรงนี้แล้วท้ายที่สุด
อืมครับครับ
มันก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนเป็นเป็นอาหรับไปหมายถึงว่าจริงๆแล้วไอ้ดินแดนส่วนตรงนี้เนี่ยในอดีตที่ผ่านมาก่อนออตโตมันด้วยซ้ำไปเนี่ยนะฮะที่
อา ครับครับก็เป็นโรมัน
ที่พวกที่พวกอาหรับเนี่ยเข้าไปเข้าไปพิชิตนะฮะแล้วก็เป็นดินแดนส่วนที่มันทำให้
อืม อืม
ความเป็นอาหรับเนี่ยเกิดขึ้นทีหลัง
อืมอืมๆ
นะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นดินแดนส่วนหนึ่งที่ที่มีมีความสำคัญในอดีตนะฮะ
โอ้อันนี้ ครับ
แล้วก็ในโลกศตวรรษที่ยี่สิบด้วยนะฮะ
ห้าครับ
และอีกดินแดนหนึ่งก็คือ
ส่วนสาม
ก็คือก็คือเอ่อ
อืม
เอ่อแอฟริกาเหนือ
อาครับก็คือ
นะพวกนี้ก็เป็นอาหรับเหมือนกันพูดภาษาอาหรับนะฮะ
แถวอียิปต์อืม ครับ
เอ่อแอฟริกาเหนือก็ก็คือสามส่วนนี้คือ จี ซี ซี เลเวนต์แล้วก็แอฟริกาเหนือเหนือเนี่ยนะฮะ
ฮะ
โดยรวมๆก็คือภูมิภาคตะวันออกกลางแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเห็นบทบาทของกลุ่ม จี ซี ซี ชัดเจน
ครับ
แล้วกลุ่มพวกนี้เนี่ยในยุคก่อนสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นสังคมชนเผ่า
ฮะ
มันเป็นสังคมที่มีการต่อสู้ทำสงครามแย่งชิงพื้นที่การปล้นสะดมเป็นเรื่องปกตินะครับ
อืมครับ
เมื่อตกอยู่ในสภาวะอย่างนี้เนี่ยโลกอาหรับในกลุ่มประเทศ อาระเบียนเพนินซูล่าเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีวัฒนธรรมของเรื่องของการเป็น
ฮะ
ตัวกลางไกล่เกลี่ยความขัดแย้งไกล่เกลี่ยสงครามที่มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งต่อเนื่องเป็นนิจอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมันก็เลยทำให้ไอ้
อื มฮึฮึฮึ
ประเพณีธรรมเนียมวัฒนธรรมของพวกอาหรับในลักษณะที่ต้องการแสดงบทบาทเป็นตัวกลางเนี่ยมันยังดำรงอยู่และมันก็เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน นะเราเห็น ก่อนที่จีนจะเข้ามาแสดงบทบาทเนี่ยนะฮะอิรักแสดงบทบาทไกล่เกลี่ยระหว่างอิหร่านกับซาอุดิอาระเบียมีการประชุมเจอกันทั้งห้าครั้งเลย
ครับ ครับ
นะฮะก่อนที่จะประสบความสำเร็จเราเห็นบทบาทของกาตาร์ล่าสุดที่มีบทบาทเป็นตัวกลางในการพยายามเจรจาระหว่างฮามาสกับอิสราเอล นะครับแล้วกาตาร์กับซาอุดิอาระเบียก็มีลักษณะของการแข่งขันกันด้วยนะถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านพี่เมืองน้องแต่ก็แข่งขันกัน
อืม
ซาอุดิอาระเบียเองก็ต้องการที่จะแสดงบทบาทนี้นะครับแล้วถ้าสมมุติว่าซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นพี่ใหญ่ ต้องการแสดงบทบาทนี้เนี่ยต้องระดับโลกฮะคุณวาดครับเพราะฉะนั้นเราผมก็ไม่แปลกนะฮะที่
อืมอืมอืม ครับ
เอ่อที่เห็นซาอุดิอาระเบียพยายามที่จะเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยในในสงครามยูเครนซึ่งก่อนหน้านี้ตุรกีก็แสดงบทบาท
อืมใช่ครับ
แล้วก็แสดงบทบาทได้ดี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่า
ครับ
โลกมุสลิมซึ่งเป็นซึ่งซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ตรงตรงกลุ่มประเทศในอ่าวเปอร์เซียเนี่ย
ครับ
กำลังพยายามที่จะผันตัวเองแล้วก็แสดงบทบาทเป็น เป็นผู้ไกล่เกลี่ยนะแสดงบทบาทในระดับโลกนะฮะเพื่อที่จะขยับสถานะของตัวเอง
อืม โอ้ครับ
ในสายตาของประชาคมโลกครับ
ครับโอ้เห็นภาพชัดพอแบ่งเป็นสามส่วนนี้แล้วแต่ละส่วนมีบทบาทจริงๆพออาจารย์บอก จี ซี ซี คือพวกอ่าวก็แน่นอนซาอุพอบอกเรเวนต์โอเคเราเลเวนต์ของฝรั่งคือภาษาฝรั่งเศสเดิมคือมองไปถึงตุรกีแอฟริกาเหนือก็อียิปต์ก็โอ้แต่ละคนมีบทบาทในอดีต ที่สุดมาทั้งสิ้นซึ่งดูเป็น เป็นทิศทางที่อย่างน้อยเห็นแสงสว่างได้บ้างจากที่เราเคยมืดๆว่าเอ๊ะแล้วโลกมันจะคุยกันยังไงจะไปสงครามโลกไหมมีแต่คนถามตอนนี้โอ้ยอาจจะคุยกันได้มากขึ้นวันนี้เอาไว้ณที่นี้ก่อนครับอาจารย์ครับอาจารย์ศราวุฒิครับเดี๋ยวเราจะติดตามเรื่องนี้กันต่อไปก็ดูเหมือนว่า เกมกำลังเปลี่ยนต้องว่าอย่างนั้นนะครับ game changer คือมีผู้เปลี่ยนเกมเป็นจริงๆก็เป็นผู้เล่นตัวหลักคือเป็นอเมริกานี่แหละและคนอื่นๆก็มีบทบาทที่แยกย้ายกันออกไปก็ก็ก็รอติดตามต่อวันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์ศราวุฒิมากครับเดี๋ยวเราคุยกันต่อในรอบต่อไปสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand